หนุ่มไบร์ทวินสุดฮอตคว้าพรีเซนเตอร์เรียกได้ว่าวินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักละค่ะสำหรับสองหนุ่มอย่างไบร์ทวินนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series วูดูพิโลผู้ถือลิขสิทธิ์หมอนรูปไบร์ทแอนด์วินเพียงแค่ผู้เดียวเปิดตัวพรีเซนเตอร์สองหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์ชีวอารีและหนุ่มวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรคู่จิ้นหยุดโลกสายวายกระแสแรงที่สุดนาทีนี้ค่ะถ่ายทอดบทสารวัตรและทายในซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กวาดหัวใจแฟนคลับไทยและต่างประเทศให้ตกหลุมรักและชวนจิ้นไปไปกับทั้งคู่ในการเป็นพรีเซนเตอร์หมอนเพื่อสุขภาพซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของบูโดไทยค่ะแฟนคลับที่รักน้องทั้งสองคนก็รออุดหนุนสินค้าลิขสิทธิ์นะคะใครที่มีหมอนอยู่แล้วก็รอพบกับแฟนมีตติ้งสุดน่ารักพร้อมกติกาสุดฟินแฮชแท็กหมอนบูโดนอนคู่ไบร์ทวินที่ติดทวิตเตอร์โด่งดังมากๆโดย ซี อี โอ แบรนด์บูโดคุณวิรดาบูกรรมการผู้จัดการบริษัท Big Idea Corporate ประเทศไทยจำกัดทางแบรนด์มีความยินดีที่จะได้ร่วมงานกับน้องไบร์ทและน้องวินซึ่งน้องทั้งสองคนเป็นกันเองและน่ารักมากๆหลังจากนี้ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าที่เราจะได้ร่วมงานกันกับทั้งคู่ได้มีการเตรียมลุยการตลาดและจัดทำจำหน่ายผ่านทางบริษัท ที เอ็น เอ Corporation จำกัดโดยมีช่องทางการจำหน่ายผ่านทาง ไอ จี Budo underscore Pyro ทาง Twitter ที่ Budo underscore Pyro หรือว่าใครจะติดต่อไปทาง ไลน์ที่ ไลน์ at วี ดี แดช ไพโร ซึ่งมีแอดนำหน้าด้วยนะคะหมอนเพื่อสุขภาพเป็นหมอนจากบูโดคอลเลกชันไบแอนด์วินลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันได้และสำหรับแฟนคลับไบวินมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับบัตรแฟนมีตติ้งง่ายๆในกล่องหมอนนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจแล้วยังไม่ได้สั่งซื้อต้องรีบเลยแหละค่ะเพราะว่าให้บัตรลุ้นรับแฟนมีตติ้งพิเศษเพียงแค่ สามพัน ท่านเท่านั้นพิเศษสำหรับแฟนคลับสายเปย์มียอดสั่งหมอนสูงสุดผ่านทางช่องทางข้างต้นจำนวน สิบ ท่านจะได้รับสิทธิ์ฟาสต์แท็กเข้างานและถ่ายรูปคู่กับไบร์ทวินตัวจริงบนเวทีถือหมอนบูโดนอนคู่กับไบร์ทวินรับรูปภาพคอลเลกชันพิเศษขนาดเท่าตัวจริงพร้อมเซ็นบนเวทีในงานมีตติ้งเลยล่ะค่ะวันเวลาและสถานที่จะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติรายละเอียดและกิจกรรมต่างๆผ่านทางโซเชียลให้ได้ติดตามกันสำหรับใครที่รอติดตามก็ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ